สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินขอแนะนำคลินิกปลูกผม Ultima Hair Center หมอหมิงสนใจ ปลูกผมถาวรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Ultima Hair Center หมอหมิงดูข้อมูลที่เว็บไซต์ Ultima Hair Center โทร 064 426 4555 หรือแอดไลน์@Ultima มีแอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอหมิง นายแพทย์ประพล อัศววรฤทธิ์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกผม ประจำ Ultima Hair Center ได้รับการรับรองโดย American Board of Hair Restoration Surgery ซึ่งเป็นสถาบันเดียวในโลกที่รับรองประสบการณ์ ความรู้ ความชำนาญทางด้านการปลูกผม โดยมีแพทย์ทั่วโลกได้รับการรับรองเพียง 200 กว่าคน Ultima Hair Center เป็นศูนย์ปลูกถ่ายรากผมมาตรฐานระดับโรงพยาบาล เรามีความเชี่ยวชาญในด้านการปลูกผม และดูแลรักษาปัญหาผมร่วงผมบางโดยเฉพาะ เราเน้นดูแลเฉพาะด้านนี้โดยตรง โดยคำนึงถึงผลลัพธ์ของคุณและจรรยาบรรณของเราเป็นหลัก เรามีความชำนาญด้านการปลูกผมทุกเทคนิค จึงสามารถแนะนำข้อดีข้อเสียของทุกเทคนิคได้อย่างตรงไปตรงมา เพื่อผลลัพธ์ที่ชัดเจน ปลอดภัย ตรงตามความต้องการของคุณ เราให้บริการด้านการปลูกผม และรักษาครบวงจร Ultima Hair Center ตั้งอยู่ที่ชั้น 4 ของ The Class Aesthetic Center หน้าปากซอยศรีนครินทร์ 45 ติดรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีศรีนครินทร์ 38 หรือสามารถจอดรถด้านหลังอาคารได้เช่นกันครับ